สวัสดีครับ วันนี้ เราจะเชิญทุกท่าน มาทำ เตปาเช่ ทำจากสับปะรด หมักเบียร์ จากสับปะรด ใช้เปลือกสับปะรด เป็นเครื่องดื่มของเม็กซิกันนะครับเม็กซิโก วันนี้เราจะ <coughs> มาสาธิตวิธีทำ <coughs> หมักเบียร์ เตปาเช่ <coughs> เราจะมาสาธิตวิธีทำ เบียร์เม็กซิกันเตปาเช่ ทำจากเปลือกสับปะรดนะครับ ทำง่ายๆ นี่เตรียมไว้แล้วครับเปลือกสับปะรด ล้างเรียบร้อยแล้ว <coughs> เราก็มาหั่นครึ่งเปลือกสับปะรด วันนี้เราจะใช้2โถ ในการหมัก แล้วระยะเวลาหมัก ใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน เราสามารถที่จะทานแทบที่จะดื่มได้เลย จาก <coughs> เปลือกสับปะรดที่เราหมัก ส่วนผสมไม่มีอะไรมากครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง ประมาณ โถหนึ่งเราจะใช้สัก ประมาณ50 กรัม หรือว่าขึ้นอยู่กับความหวานเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ ในเปลือกสับปะรด เขาจะทำปฏิกิริยา ในการหมักนี้ ได้แล้ว นี่ก็ใช้ สับปะรดประมาณหัวหนึ่งสองหัว ใช้เปลือกมันครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง ประมาณ1ถ้วยตวงก็ได้ มีน้ำที่เราเตรียมไว้น้ำสะอาดนะครับ ถ้า โถหนึ่งครึ่งเราก็ใส่ โดยใช้น้ำตาลทรายแดงเพื่อเป็นหัวเชื้อ ในการที่จะทำให้ ทำปฏิกิริยากับ เปลือกสับปะรด ในน้ำนี้ เพราะว่าที่เปลือกสับปะรดนี้จะมี <coughs> คล้ายๆยีสต์จุลินทรีย์ที่จะสามารถ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว โอเคครับขั้นตอนต่อไป เมื่อนำน้ำตาลทรายแดง ผสมกับน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้แล้ว จากนั้น เราก็มาเทในโถที่เราหมัก เปลือกที่เปลือกสับปะรดที่เตรียมไว้นะครับ เติมน้ำนี้ให้ทั่วเลยนะครับ ให้ท่วมสับปะรด แล้วก็เหลือนิดนึงเหลือเพื่อว่า เวลา <coughs> เราปิดเราจะปิดไม่สนิทนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาใช้ฝาปิด เราจะปิดไม่แน่น แค่หมุนอย่างนี้นะครับ นี่จะเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ประมาณ 4-5 วัน เราก็จะกลับมาดูทีว่า มันเกิดปฏิกิริยายังไง และเกิดเป็น เบียร์ เตปาเช่ นี่ทำเพื่อการดื่มเพื่อสุขภาพนะครับไม่ใช่ทำเพื่อค้าขาย เดี๋ยวชิมให้ดู รสชาติ เหมาะสำหรับอากาศร้อนๆ รสชาติโอเคครับ พบกันตอนต่อไปนะครับ โอเค